ทักทายทุกคนนะคะ บ่ายวันอาทิตย์จ้ะ วันหยุดก็มาเดินเลาะเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำนะจ๊ะ พาทุกคนไปเลาะเบิ่งข้าวจ้า ข้าวกำลังเขียว กำลังสิกลมแล้วจ้ะ คนทำนาเห็นข้าวงามก็มีแฮงนะจ๊ะ มีความหวัง อีกบ่โดนก็สิได้เห็นข้าวออกฮวง ตอนนี้ก็เห็นพื้นสีเขียว จักหน่อยสิเห็นทุ่งสีทอง ข้าวออกฮวง เบิ่งกอข้าวเด้อจ้าซุคน นี่กอหนึ่งนะจ๊ะนี่ อันนี้เป็นข้าวเหนียว สรุปก็คือข้าวหว่านเนี่ย บ้านเฮาจะเฮ็ดกันนาหว่านกันหมดเนาะ ข้าวหว่านเนี่ยถ้าห่างนะจ๊ะ ผลผลิตก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะ ถ้ามันหว่าน ถ้าเฮาหว่านมันห่างนะ นี่ แต่ละกอ กอนั้นสงสัยสิเป็นร้อยอยู่จ้ะ เดี๋ยวสิพาเบิ่ง เนี่ย กอเดียวเนี่ย เป็นร้อยอยู่ดอก เป็นร้อยฮวงนะจ๊ะ ออนซอน ออนซอนกอข้าว ข้าวเหนียวจ้ะ นี่มันค้างนำคันแทนี่ก็แม่น นี่มันข้าวหมด ข้าวเหนียวกลมแล้ว ฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ ผู้ใดบ่ค่อยได้มานำท่งไร่ท่งนานะคะ ฝากเป็นคลิปให้ชมบรรยากาศ ชมธรรมชาตินำกัน ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิต สู้ๆ